กิจกรรมสวนมวลความเพียนพ,พระพิจายพะสิทศีราหลวงปู่ทวดปิศิริศุปีรหนึ่งครั้งที่32มวันที่11บธันวาคมสอ8วันนี้เป็นครั้งที่สาตรงกับวันที่11บธันวาคม2 5งพัน ข้าเจ้านานิตส,สบาจิจดขอเป็นวาจาสารายตะมลถวายบูชาธรรมบูชาสังสมบูชาและเป็นอัจรญญารยบูชาแล่องค์พระคุรังปฏิเทหลาเจ้าองค์หลวงปู่สมเดจลุนหลวงคูวันเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินมนมณีขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรักใจครบูบาอาจารย์และเทพเทวดา,าทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายต่อไป คนต่อไปวสุตนมเทวตาสมันตาตะคารอยเวทุอันตะละกาจันตุเทวตาตะสมังมูนีรัชย์ศาสุนันโตสกามุกทังสักเฮกามีเกลูเปกีดีซิ卡尔เตะจันตลิเกวิมานีเทเประเทจักามีเกลูกาเนเกหาวัตุมหิเกเตปุมาจยันตุเทวาทะรกทะลัะวิสเมียะฆะคันธปนาคาทิสันตานันติเกยังมุนีวัลกนังสาสโวเมตุนันตุ ธรรมะสวนณการุอายมะทันตาธรรมะสวนณการุอายมะทันตาธรรมะสวนณการุอายมะทันตาบทสวดน้มกากรสิทธิคถานโมตัสสะภะวะโตอรหัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะโตอรหัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัตเจนะสุติเมหุตุสัปปทานัตถิเมสรนังอัญงธมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัตเจนะสุติเมหุตุสั อาทิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัฒนะสุทิเมหโธตุสัพพทาบทสวนมหาการุณิโกนาโธติอธิคาถามหาการุณิโกนาโธอัตตายะสัพพปะนีนังปุเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพติมุตมังเอเตนะสัจจวัฒนะมาหโธตุสัพพปัตวามหาการุกะมหาการุณิโกนาโธหิตายะสัพพปะนีนังปุเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพติมุตมังเอเตนะสัจจวัฒนะมาหโธตุสัพพปัตวามหาการุ นิโกนาโตสุขายะสัพปะปนีนังปุริตวะบาลมีสภะปะโตสัมพธทมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเทนะมาหัตุสัพุปปัตถวาบหสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสัมยังพอกวาสเกสุภิหะรติกะปิโลตุตมิงมหาวันีมหาสาภิภูสังเขนัสติมัตตารมติหีภูสติหีสเพเหวะอัลันเตหิทัสสะหิตะลโลกัสตุหิเทวะตายยปุยนัสานิปจิตาพุนติปะขบวนตังทัศนียะภิกขุสังขัญจั อเดโคจตุนังทุกขาวาสกายิกานังเทวนังเอตังะโมสีเอยังโคภะควาสเกสุวิหารติกะปิโลัมทูจิเมงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนาสติงปัจจามิเตหิตพิคุสเตหิตสัพเทหวะอรหันเตหิทัสเตหิตจโลกัสตุติหิเทวตาเยปุนาสนิเปตสังมติพวันตังทัศนายะพิคุสังขันตาญาณุญะมยามบิดปิเยนะภะควาเตมโนุปัสังกมอยามะอุปัสังกิมตวะภะควาตภุทันติเกปเจรหาทาวเทยามติ อะนดโคตาเทวตาสยะทัปปีนามะพละวาปุริโสสัมปิตังวาภาหังภาสะละปอะภาลิตังวาภาหังภาสะสัมมิจชยะเอวะเมวะตุทาวสเสสุเทเวสุอันตรีหิตาภควโตภละโตตุลังสุอันดโคตาเทวตาภควตังอภิวเติสวเอกามันตังอชังสุเอกามันตังติตาโกอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกะรังอาวาสีมหาสัมปโยปวันสุเมธเทวกายาสัมมาขตาขัตมะอิมังตัมะสัมยังนากิตาลีเยวะวะอ布拉จิตาสังฆติ อนุโคอัปปลาเทวตาพระโกโตสันติเกมังคตังอภาสิ์ตะตลปิกาวะมรนมะทังสุจิตตังอัตโนโอุชุกามังสุขลาติวะเนตานิกิฮะเหตุวะอินทริยานิลขันติปฏิตาติอนุโคอัปปลาเทวตาพระโกโตสันติกีมังคตังอภาสิ์เจตวะคีลังเจตาวะบริคังอินทักคีลังโอหันจมามะเมชาเตจันติตุท,ทาวิมลราจักุมารตุทันตาสุสุนักันติ อดัโคะอ布拉เทวตาพักวตัวสันติเกอมังคทังอบาสิเยกิจิพุทธังสันนังคาตาเซนาเตเขามิสันติอบายภูมิปะหายะบานุสังเิหังเทวกายังบาลิปุเรนสันตินตีอดัโคะควาภิกขุอมัอนเตเซเยปุยนาภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาอยุธนิปฤตตาหุตธิตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยนเชปิเตภิกขเวอหิสุงอติตามัทนังอลันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปักวันตานัง เอตัดปลมายวัฒเทวตาสันิปฏิตาอเฮสุงเยทับปีไมยังเอตัลหิเยปิเตพิกเวอภิสติอนัคตามัทานังอรันโตสมมาสัมพุทธาเตถีปภควันตานังเอตัดปลมายวัฒเทวตาสันิปฏิตาภวิสติสยทับปีไมยังเอตัลหิอธิคิสามิพิกเวเทวกายนังนามนิกิตายิสามิพิกเวเทวกายนังนามนิเทศิสามิพิกเวเทวกายนังนามนิตังตุลาลาซาสุกามัสิกโคลาภาสิสามิติเอวันพันเตติโคเตวิโกหัวโตวจาศตสงภ สีโลกกุหนดกษัสสิยมียาชาบูมาตัสสิตาเยสิตาคิลิขบาลังมหิตตาสมาหิตาปุโรสิหันวัสลีนาโลมังสาบิสัมพโนอุทาลามณะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาภัญญุปัจจเตตตวาวัตวันนี้กับปีละวัทเวเตตโตมันติจิสชาสาวเกสาเนีลเตเทวะขยาภิคันตาเตวิชนาพิอุโเตจาระตวะลุงสตวะบุตรสาสานัง เดสมปตุโลหัวยนังอมนุสานะมัทสันังอภิเกจตัมมัตสคุงสานตังอัฏฐสัตตลิงสตังอิเกสานังอมนุสานะมัทสังุงอภิเกจตัมมัตสคุงติส ทิสาสัพพะพุทธาอังุตันจัสัพพังอภิญญะววคิเตวะนาจัครุมาตะโสติยิตัทธาสาวกเกสานิโรเตทวะกายาพิกันตาเตวิชิาพิฆโวเยวะหังกิเตยิสัมิเคระหิอนุปุรปโสรัตตาสหัสสาวะยะคาภูมากะปิโรทวะอิทิมโตจุติมันโตวนาตโตยัสสิโนธัฒมานาพิคมุพิคนังสัมติมุนังจะสหัสสาะเหมะวตายะขานาตวันนิโนอิทิมโตจุติมันโตวนาตโตยัสสิโนธัฒมานาพิคมุพิกุนังสัมติมุนัง สตสกีลาติสาหัสายะขาตันฑวิโนอิติมโตชติมโตนัโตยสัสิโนวุธมนาภิกขมงภิกุนังสมติมนังอิตเตโตโซลสัสาสายะาตันวิโนอิติมโตชติมัโตนัมโตยสัสิโนวุธมนาภิกขมงภิกุนังสมติมนังเวสามิตาปจัตตายะขาตันฑวิโนอิติมโตชติมันโตนัมโตยสัสิโนวุธมนาภิกขมงภิกุนังสมติมนังกุมพิโรลายโก เปิดลสาอเวชนังพิญญางสัตตสานตังย์คานังปยิุวัสติคุมพิโรละสีข้าิโภประคาสมิติมนังปุรุปุีมันจาตทสังราชสตตะโตปสาติอะปัานังอธิวติมหาราชายสิโุีตัวโอินทนามาหลายเทีมตุติมตนนัโตทสนุนากรมิกลังสมติมังตะเขียนจากที่สังราชวิรุณละโหรปัสสาติกุมตังอธิติมหาราชายสัิโซภุาปีตส โอโนทมามหาภลาทิยมโนชิติตมัตวนตัวยศสิโนมธฒนาลภิกามุงพิโกนังเมิติงวะนังปฏีบัตการทีสังมาชาวิรูปโคตภาษาสตินนังอธิปติมหาราชยศสติโซุู้ตปิตัสภาพนนามามหาภัาทิทิมโนติติมัตตวนตัวยศสัติโนวัรนาาภิกมุงพิกุนังสติมวะนังอุตตลัจจที่สังราชกุยโรตประสาษาสติยานังอธิปติมหาราชายศสติโซ ปุตตปีตัสสาภวนลท่านามามหาภะราอิทิมโตชุติมัโตนรโมตยัสสันโนมุทมานาภิกขมงภิกุนังสมิติมุนังภูริมะนทีสังทิฏฐตตาลโททักินินะวิรุฬหะปกวชิมมนะวิรูปโคคุเวโรุตระังทีสังจัตตาโลตีมหาราชาสมันตาจัโลโลทิสาทันทะลามนาอาทังสุวันนกัปิรัตเวเตสังมายาเมโนทัสสาโควจันิกาสะทามายาคุเวนทุเวเวนทุ วิภูจะวิคโตสาหะจะธนกขมัสเซโตจะกินนุ่งมันทุนมันทุ่งจะปานนาโตอปัยมันโยจะเทวสุตโตจะมัตติิสิตาเสโนจะกันทโพโอนโรยชาชโนสัมโพอโคปัญจะสิโคเจวะติมพโรุสเวชชาอิเตจันเยจะราชโนกันทัปปะสหราชุพิโมทมนาพิกมุงพิกุลังสัมติมนังอาทาคุณนวสานาคาเวสาราสหะนันตชกากรวัสัตะละอาคูพยาคาสาหะยาติพิยาโมนาทตาละธาจะอาโคุนาคายะสสิโน เยลาอโนมาฮานาโคโสภาคะสมิติงวนังเยนังคัตลเจหาสะฮันติทิพาทิชาปะคิวิสุติจักคูวิหายัสสัติมณัคัชพตตาจิตตาสุปันนาอิติอิติเตสะนามังอภยันตานาคัตลาชาณมาสิสุปันนโตเขมามะคะสิพุทโธสนาหิวะจหิอุวะหะยันตานาคาสุปันนาสะนามังังสุปุตตังจิตตาวัชิราเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวัสิเตอิติมโตยัสสิโน กระกัะชามาหาพิสมา,าอสุราธนเวคัาสาวิปัจจิติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสัตตัญจะกพลิปุตันาานางสเพเวโรจนามากาตนะหิตวาพาลิงเสนังลาหุวัตมกปะขมุงสมจุตานิปัตเตภิโกนังภิโกนังภิโก,น,กนังสาม,มิติงวนัง ฮาโปจะเทวาปตวีจะเตโชวายุตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาสมุติสัสสาสหะเมตตากรุณาไกกะอาคูเทวาเยสัส <The> ิโนทาเซเตทาสตากคยาสเพนตวัน so, ิโนอิติมันโตจิติมันโตนังโตเยสัสิโนมุธมมนาภิกขมุงภิกขุลังสัมิติวนังเวทูจะเทวาสาลีจะสอาสมาจะทุเรยนมาเันทัสสุปนิสาเทวาเันทามาคูปุรัคิตาสุยาสุปนิสาเทวาสุยามาคูปุรัคิตานคาตานิปุรัคิตวาอาคูมันทลวาหังกาวาสุนังวาสโว เตโทสโคปะคาปุรินทัตโททัศเตทัสตากายาสเพนังตะวันิโนปิติมันโตชุติมันโตวันลนโตยิสัสสิโนมวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสัมติมุนังอัถคูชาภูเทวาชละมคิสิคาลิวะอริตกาจารุชาจักรมาภูพานิพาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอจุตาเจเนชกาสุเลยะลุจิลาอคูอคูอสวรณิสิโนทัศเตทัสตากายาสเพนังตะวันิโนยิติมันโตชุติมันโตวันลนโตยิสัสสิโนมวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสัมติมุนัง สมนามหาสมนามนุษย์สามนุษยสุตมะกีธาปะุติกาอคูอคูมโนสุสิกาอาคตคูฮาลโยเทวาเยกโลหิตเวะอิโลหิตตวะสิโนปะลคามหาปะลคาอคูเทวาวิสัสสีโนทัสเตทัธากายาสเพนัตวันนิโนอิทิมตินิมติาันโตมตตุมติมติมตมติมติมิมตมติมิมติมตมติมุมมิสตะมคูเทวาวิ ตถานมติฮารักัจชามิสกาญิยัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิสติทเสเติทัศตากรยาสะเพนตัวันนิโนอิทิมันโตชุติวิตโตนังโตวันนันโตวันนันโตเยสัสินโนมุธมนาพิการมุพิคุณังสะมิติวันังเควิยาดุสิตายามากาตะกาจะยัสสินโนสัมพิทกาลามัสสิลาจุตินามาจะารสวานิมาลัตติโนอัลคูอัลาคูปะละนิมิตาทเสเติทัศตากายาสะเพนตัมวันนิโนอิทิมัน นะครับตะวันนี้โนติมตโตจิติวันโตโนตโตจิตสันสิโนวะธรรมนาภิกมก,ม,กม,มุงภิกขนังสัมปิิมวะนังสัตเทเตเทวะนิกายาะสเพนตะวันนี้โนนะวันวะเยนะอาคารยงเยจันเยส,สัตยฆะสหะโวชาติมขีลังโอทัตินรรมนาสะกวังตะเคโมคาตะลังนาคังยังทงวะอสิตาติตังสุภามะประมปรมตโตจปุตตะอิทิมตโตสาทนังกุมารุติโซเซสเจโสปะคาสมัมปตทิมวะนงัง สหัสภาวะโลกลังมหาวะพมะพิฏิทัติอุปปันโนชิตมันโตรยสมาคโยยัสสัสิโสทัศน์ชาอิสระอาคูปเจกวัดวัตสวัตติโนเตสนจักมัชโตอาคาฮริโตเะรือริโตเตจักรสภเภิกเตสินเทเทเวสภามเกเมราเสนาภิกามิปัสสะคณะหัสตะมันทิวันทิยังเอสสะคณะหัสธะพันธะลาเคนะบันธรรมตุโงธมันตาเะรือริธรรมาวุมุจิทาโกจินังอิดิเตธามหาเสนองค์หาเสนังอเวสยิ ปนินาตลามหันเต็กเซรังกันดาวนาเพระวังยธาปาวุสโกเมโกตัาสันโยสวิเชโกตถาโสปุทาวติสังกโตอัสยังวเสีตจัสรพังอภิญญจจาวอกิจตวาะจเจคุมาตโตวันติสัทธาสาวเกศสันนีละเตมลัสินาพิณฆาเตวิชาพิฆวเตจัตตะวัลงตะวะพุทธศาสนาวิตาลเกหิปะกมงนิสังโลมปิอิชยงสัพเพวิชิตจสังฆามาปยาติตายสัชิโนโมทันติสหภูตหิสวกกาเตชเนสุตานติ บุตรสวสดิวุลรชยพลกรนโมเมพุทธตาเอเชาาอัตนัตยะธามิกาเตชาประสิทธิประสีเทวานารายพละมิอินสุราสิทธิปัมมาจะจินทาจ,จักะโตโลกากัมพีรักขกาสมุทาภูตงุงคังคาจัสพามะชยะประสิทธิพรดุเตชยชยทระนิทระนีอุตธิอุตตทีนทินีท ชยักชยะฆาคนรักตนลักนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชาพลนารชีชยะกชยะกขพีละสงพีนาเค็นทนาคีปีศาจเจปูตะกาลีชยักชยะทุนนิมิตตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยะกชยะวรุนะมุขสาตาชยะกชยะจำปฏทินาคาปุระกันทกชยะชยะคัดฉะคนนัตุลุงสุกะราพุชงสีหะ พยาคตีปาเชยะชยะวัรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินาเรนารดีเชยะเชยะสุขาสุกาชีวีเชยะเชยะธรณีตะลีสทาสุชัยยาเชยะเชยะธรณีสานตินสทาเชยะเชยะมังกราลัญญาภระวคเชยะเชยะวรุณะยักเทเชยะเชยะลักษาสุระปุชะเตชา ชยชยญพัมเมนทักนาชยชยะราชาทิราชใจชยชยะปัทวิงสปังชยชยะอรหันตาปฏิกับพุทธสาวังชยชยะมหิสุโรฮโรฮารินเทวาชยชยะพัมมาสุรโคชยะชยะนาโควิรุณหาโกวิรูปโคจันทิมาลวิยินโธเจวนณะเตโยเจกุเวโรวลูโนปิจจอคิววโยจะปัจฉุนหองกุมารโลทัตตะรัตโกอัฐาลสามหาเทวาสิทธิตา ภาษาอาสโยอิส,สิ <ah> โนสาวกาสภาชยะลาโมพันตุเตชยะธรรมโมจจลาจจสังโคจะทัะปาโรจะชยะกังอิเตนะชยะเตเชนะชยะโสตีพรนตุเตอิเตนะพุทธเตเนะฮุนตุเตชยะมังคลังชยโยปิพุทธะเจริมโตอยังมรสาจาปปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมติตา ชยตาสะพามะคนามหิส ah ิโนชโยปิพุทธศสิริมโตอายังมรสะจะปปิมโตราลายชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาอินทะคนามหิสิโนชโยปีพุทธศสิริมโตอายังมรสะจะปปิมโตราลายชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาเทวคนามหิสิโนชโยปิพุทธศสิริมโตอายังมรสะจะปปิมโตราลายชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสุปันนาคนา มหิสโนชโยปิพุทธสะสิลิมโตอยังมรัสจะปปิมโตปรญชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชยะตถานาคขณามหิสโนชโยปิพุทธสะสิลิมโตอยังมรัสจะปปิมโตปรญชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชยะตถาสภามคขณามหิสโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยยนังนันทิวัตโน เอวังตะวังวิเชโยห้ยิเชยสุเชยมังคะเลอปาลาชิตตะบาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเซเกสภาวุตานังอาคาปโตปมุตติสุนักตังสุมังคลังสุปภะพังตังสุงหิตังสุโกโนทุมหุโตจตสุจิตทังพามาจาริสุปทาคินังกายะกังมังวิยะกังมังปทกคินังปทกคินังมโนกังมังปนิสิเตปทกคินาปทกคินาติกตะวานุระพันตัดเทปทาคินีเตอัจจัลธาสุจิตาวิรุณหะพุทธาตาเนอโลคาสุจิตาโหทาสหะสัเพหิยติพิสุนันตุโคนโต เยเทวะอสมิงคานีอธิขตาธิกายุตตาหุนตุสุจิตาหอนตุสัพพธาละคนตุสัพพตตานังละคนตุสินะสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัเพปุเรนตุมโนสัทยุตตะกาเลปวัสตุวัสังวัสาวลาสกาโสคาจุปัตวาเตสังนิวารนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุจะทาลหัง โสธรรมนิยามาสุตังเอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสกัติยังเวียงติเชตวเนอนาถปินทิกะสะอัลเมตลาโคภควาภู่งมันเตศีภิกโคติพัชเตติเตภิโคพุวงโตแจกสดงภควาอิตาโทจาอุปัสขาวาภิกเวตถาคตานังอนุปัสาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามาตาสเพสังฆาลิอริจาติตังตถาคตโอภิสัมพุจติอภิสัมเณติ อภิส,ม,าาสม,มุตตวาอภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัจเปติปัจเปติวิวาลติวิภัสสติอุตตนิกโรติสังเพสังขาราอนิจาติอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปัทาวา,ต,ต,า,าตาตถาคตานังทิตาวะ ตาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสสังขาราตุกาติตังตถาคตโตอภิสัมพุจติอภิสมิติอภิสัพพุติตวะอภิสมิตวะอดิคติเทเสติจะเปติปะชาเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกโรติสเพสังขาราตุกาติอุปัฏฐาวาภิกเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานัง ตาซาติตตวะาสาธุธรรมติตตะตาธรรมะอิยามาตาสเพธรมาอันตาติตังสภาสโตอภิสัมพุจติอภิสัมิติอภิสัมพุจติอภิสัมิตวะอจิขติเทเสติปะจเปติปะทาเปติวิวาลติวิภัจจติอุตติยโรติสเพธรมาอันตาติอิธมโหจพะกวาอัตมนาเตวิโกูขโตภาริตังมินันทุนปีมสวรพัสเธกาลสนักถา อดิตั่างนานาวาข้มยยินะนบปฏิกันเกอนัตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงสิงสิ่งที่ยังไม่มาถึงทาติตาตีาบะหีอนันตังอปัตตันจะอนัตังสิ่งเป็นอดีต็ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาบรรจุปนันจะโยธรรมตถาตถาวิบัติสีอสังเฮลังอสังกุปังตังวิทามะนุพะรุหะเจผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้น ในนั้นอย่างแจมแจ้งไม่งอนเงียบคอนแคลง,งพ่อควนพ่อคณและการเชนั้นไว้อเชวัตรจะมบรรพังกฎสัญญามนั้นรังสุเวทความเพียรเป็นกิจที่จะต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความใจไหมว่าพรุ่งนี้นาฮิโนสังคารันตินามหาเสนามาจุนาร์พ่อ,อการปฏิเพียตรต่อมาจุยาดที่มีเสียใจมากย่อมไม่มีสําหรับเราเอีวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตังตังเวประเทศและตุติสันติสันโตปาจิกติ มุนีมูนีผู้ต้องบัเจ้าเก่าเนี่ยผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นมีความไม่เกียดการทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็ล่าชมบทสวดธรรมะสังเวะปจวปจจเวคณนะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือหร,ร่างกายจิตใจแลรูปธรรมนามทมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกค้าสังขารคือหร,ร่างกายจิตใจแลรูปูรทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยาก พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัะเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังการและไม่ใช่สังคารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุลังชีวิตตังชีวิตเป็นของ,งไม่ยั่งยืนตัวงมรนังความตายเป็นของยั่งยืนอวตังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยชราหนัง เมชีวิตตังชีวชิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณางมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะวันที่จะทางเวทยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญายนุขันปัสังกาวิญญาณยนโทอังเข้าทิ้งเสียแล้วอธิเสสติตั้งนังทับทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขั้าหลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟิร์นนี้หลักทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวะตะสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนองอุปัตตวาจะทำมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมราอุปชิตตวานี้รู้ชั้นติความเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตตังอูปัตโมสโกความเข้าไปสงบรังับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสสกอสลมารันติจะ ซาทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มันเรื่องสุดจ้ามนริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแะ่ทีว่าหังมริสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทมีเอตาสังยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิยังกินจิอุสลังกรรมมาสเปหิตปฏิหิ กตังคุณยังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงธานีอธิคตาติคายุตาสตาหนตุทุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุมาซาบิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสเพยยติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสเพยยัติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสเพปิสาสเพยยาคาสเพเปิสาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสเพอาจาริยุปชชะยะอ ยะสุกิตาหงุนตุทุกขาปรมุลจันตุสเพนักขตาสุกิตาหงุนตุทุกขาปรมุลจันตุสเพสัพเทวาสเพเทวาสุกิตาหงุนตุทุกขาปรมุลจันตุสเพสามะตินังสมิธกันตุโวบทส่วนบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสตุอคันติมายะอิติภะขวานโมพุทธิสตุอคันติมายะอิติภะขวานโมพุทธิสตุอคันติมายะอิติภะขวา บทสวดปฏิทานาคาถา,ายาเทวตาสติวิหารวาสินีทุเปกระเลพอิที่กะเลต่หิงต่หิ่งแตสมาชาเสนะพะวันตุปุชิตาโสดิงกลุเตสาวิหารมัทเลเทลาจมัชานนวกาพิระเจพิกโวาธรามิกาชนะปติอุบาปกากามาจะเทศานิฆมาจะอิสลาสปานาปุตตาสุจิตาโคณุเตชาลาพุชาเยปิจะขปสัมภาวาสังศิราชตาธวุปาติกาเนิยานิกังธรรมวังบุญเตเตสะพีปิทุกขสสะกลุตุสังขยัง ทันตุจิลังสตังธรรมโมสัมมาสัจจะบุคคลาสังโฆโห,หตุสมัมมโควะอัศัย,จย,ย,าย,ยาจาเจติจตยะจะมีลักขตุสัตธโมสัเพปิธรรมจารโิโนวตุตินสัมปปุยธัมปปุยยยามะสรมเอริยปเวทิเตสปสันาโหตุสัพเพปิปันนินโนพุทธศาสนาสัมมาทาัางปรเวชนโตกาเลเทวปวัสสตุอุทิภาวยายะกษ์สตัณังสมิทังเนตุเมธนิเงหะตาปิตาเจตระชังลักขติเจตระชังนิจังลักขติพุทธังธรรมเอวังธรรมเณรานโนประชังลักขตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยคณาคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขปยาปัตตาจนิยาโสกปัตตาจนนิโขกหงตูสัพเพปิปานิโนเอตาวัตาการมิหิสมบทังุญญาสมบทังสัพเพเทวานุโมทังตูสภาพะสมปิจิยาทัตานังทัานตูสัชยะเซลังละคันตูสัพพะทาวพานาพิรตาหงตูขจตุเทวตาคตา ปุสวดสมังคะะคาถาวันตุสะพังสมังคลังละขันตุสะพฏิวตาสัพะพุทธานุภาวนัสโธตีวันตุนิรันตรังวันตุสะพังสมังคลังละขันตุสะพฏิวตาสัพพสทามานุภาวนัสโธตีวันตุนิรันตรังวันตุสะพังสมังคลังละขันตุสะพฏิวตาสัพพสตังคานุภาวนัสโธตีวันตุนิรันตรังสัเพพุทธาพระลพตปาเจกนะเจยังพลังอนันตนันตะเตเชนะละขังปานิมิสัพพโต ทพิพุทธาภรณปตาปฏิกรณ์จะยังพลังอัลตนัจักติชนะลังคางพรมีสัพโตทพิพุทธาภรณปตาปฏิกรณ์จะยังพลังอัลตนัจักติชนะลังคางพรมีสัพโตทพิพุทธาภรณปตาปฏิกรณ์จะยังพลังอัลตนัจักติชนะลังคางพรมีสัพโตทพิพุทธาภรณปตาปฏิกรณ์จะยังพลังอัลตนัจักติชนะลังคางพรมีสัพโต ตะเพุทุธาภรัปตาปฏิกรณ์ใจอยังพลังอันตนันจะเตชนะลักขังพันมีสปโสตะเพุทุธาภรัปตาปฏิกรณ์ใจอยังพลังอันตนันจะเตชนะลักขังพันล้มีสปโสตะเพุทุธาภรัปตาปฏิกรณ์ใจอยังพลังอนันตนันจะเตชนะลักขังพันมีสปโสตะเพุทุธาภรัปตาปฏิกรณ์ใจอยังพลังอนันตนันจะเตชนะลักขังพันมีสปโสโดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระพุทธเจ้าได้สวดใส่ใจหมดพระพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอสำน้องเจ้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุกศลแด่พระสมเด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุวรรณคายขอให้ทรงแห่งบุญกกศลนี้จงเป็นสัพพสิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เข้าขาดปลอดภัยจากทุกภารคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งแรงอันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบสำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่รข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคองสอนแห่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานนอีกทั้งขอเทศเทวราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทายอดสติทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่ทสามสิ่งอมูลเลืได้จัดฟังเคลื่อนให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและทิศานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันน้ยคลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาลุกการด้วยเถิด